ตรงนี้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนี่ โอเคครับ ไปเลยฮะข้าวลัดเลาะ ไปเรื่อยตัวเมืองสุราษฎร์ ผ่านโรงพยาบาลมาแล้วครับ ที่หลักๆใหญ่ๆต่อจากนี้ก็ข้ามแม่น้ำตาปีอ่ะข้ามแม่น้ำตาปีก็อยู่ซ้ายมือก็จะมีโรงแรมวังใต้อยู่ มีสนามจัดจากวงใต้มีสนามอยู่ด้วยสนามโล่งๆว่าก็ไว้จัดงานเวลาไปงานประจำปี ติดไฟแดงแล้วครับ1 นาทีอันผมขอหยุดคลิปก่อนนะครับ กลัวเพื่อนๆปัดทิ้งไง แต่ว่าอย่าเพิ่งปัดนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่กดทิ้งก็ได้เอาละหลายนาทีสัก5 นาทีก่อน นะครับพูดต่อเนื่องอยู่พอดีครับนี่เขาบอกอะไรนะฮะป้ายโฆษณาว่ามหาวิทยาลัยตาปี รับสมัคร นักศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยตาปีเปิดสอนปริญญาตรีครับเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ โอเคครับ สนใจก็ลองติดต่อมาดูครับ search ใน Google Map search ใน Google ก่อนที่จะข้ามแม่น้ำตาปีก็เจอไฟแดงตรงนี้ครับ อันนี้ไฟแดงไฟเขียวมาแล้วครับไปเลยนะ ทีนี้ก็ข้ามแม่น้ำตาปีครับ จะมีโรงพยาบาล จักษุ แพทย์ เรื่องเกี่ยวกับโรคตา เกี่ยวกับดวงตา นี่ฮะตึกสูงๆอยู่ซ้ายมือนั่นคือโรงแรมวังใต้นะครับ โรงแรมเก่าแก่ของสุราษฎร์ธานีครับนะ ข้ามสะพานแม่น้ำตาปีมา เลี้ยวซ้ายข้างหน้าโรงแรมวังใต้ตรงหัวมุม อีกหน่อยเนี่ยดูป้ายหัวมุมอีกหน่อยก็เป็น สนามโล่งๆที่เขาไว้จัดงานนะครับอย่างเช่นนั้น น่าจะเป็นสถานที่ของเอกชนนะครับ จัดงานบางทีก็จัดงาน โน่นนี่นั่นหลากหลายงานนะครับ เดี๋ยวผมเข้าปั๊มก่อนนะครับปตท.ฮะตรงหัวมุมเลยวังใต้มาปวดท้องขอบคุณครับ